โอเค Next activity or next game. We are going to play matching game. Do you like matching game?
Yes.
Yes, okay. The game is about the question sentence and the answer sentence นะอ่ะ ต่อไปเกมต่อไปครูจะให้นักเรียนเล่นเกมจับคู่นั่นเองก็คือการจับคู่ประโยคคำถามและก็
คำตอบ
คำตอบให้ถูกต้องนะโดยครูจะแบ่งนักเรียนออกเป็น
สาม
3 กลุ่มนะมีกลุ่ม 1 กลุ่ม 2 and กลุ่ม 3 นะ แล้วครูก็จะแจกให้นักเรียนกลุ่มละ 10 ประโยค โดยให้นักเรียนจับคู่ประโยคคำถามแล้วก็คำตอบให้ถูกต้องนักเรียนก็จะได้ทั้งหมดคนละ 10 ประโยคกลุ่มละ 10 10 ประโยคโอเคเนาะกลุ่มไหนที่สามารถจับคู่แล้วก็เสร็จเป็นกลุ่มแรกให้นักเรียน show your hand เนาะ and ครูกะก็จะตรวจสอบนะ แล้วก็ให้คะแนนนักเรียนไป Are you ready?
Yes.
ครูแจกประโยคให้นักเรียนช่วยกันนะครับสองคนช่วยกันพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
Are you ready?
Yes.
Okay, let's start.
อ่ะ เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
And okay, all you is finished นะ อ่ะ เสร็จหมดแล้วนะ อ่ะ ต่อไปครูก็จะทำการตรวจนะคำตอบนะว่า แต่ละกลุ่มจะได้กี่คะแนนนะ เริ่มจากกลุ่ม one How far เชียงราย from เทิง How far โอเค อ่ะ ถูกต้องนะ ต่อไป How long โอเค ถูกต้อง and two point. And where you go อันนี้ไม่ถูกนะ <laughs> อ่ะ ได้ไป 2 คะแนนอยู่นะ ต่อไป Can you by train อันนี้ก็ไม่ถูก Where is อันนี้ก็ไม่ถูก ได้ไป
สอง
2 point หรือว่า 2 point นั่นเอง 2 คะแนน ต่อไป เอา group 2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  How far โอเค ถูกต้อง Can you go to by train อ่ะ ถูกต้อง How long อ่ะ ถูกต้อง 3 คะแนนแล้วนะ ต่อไป Where is เชียงราย in the north ถูกต้อง And the last ถูกต้อง You have got
Five.
5 point. And the last group, Where is เชียงราย in the north ถูกต้อง How long? How long? How long? โอเค ถูกต้อง And how far ถูกต้อง Can you go to เชียงราย by bus ถูกต้อง Can you go to by train ถูกต้อง โอเค You have got 5 point. โอเค ทุกคนนะถือว่าเก่งมากเลยนะ ช่วยกันในการจับคู่ประโยค คำถามแล้วก็ประโยค
คำตอบ
คำตอบ